<laughs> เพราะว่าพระองค์รู้ว่าเขาไม่รับและเขาต่อต้าน พระองค์จะบอกคุณด้วยซ้ำไปอันนี้แค่พูดเฉยๆไม่ต้องวางมือและพระองค์จะบอกคุณด้วยซ้ำสำหรับรายนี้ วางมือแล้วไม่ต้องพูดอะไร สำหรับรายนี้พระองค์จะบอกว่าเอาละวางมือแล้วสั่ง พระองค์ต้องการมีส่วนในทุกๆด้านในชีวิต นั่นแหละพระวิญญาณเป็นเพื่อนคุณอยากเป็นเพื่อนกับคุณคุณล่ะครับ รับไมตรีนี้แล้วหรือเปล่า พระเยซูได้ตรัสต่อไปนะฮะในยอห์นบทที่16ข้อที่13เมื่อพระวิญญาณแห่งขอโทษนะครับ ใน1โครินธ์บทที่3ข้อที่16ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าท่านเป็นวิหารของพระเจ้าและพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ ในท่าน คุณคือวิหารของพระเจ้า พระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในคุณถ้าพระองค์จะนำถ้าพระองค์จะแจ้งพระองค์จะแจ้งจากที่ประทับของพระองค์พระองค์จะไม่แจ้งจากข้างนอกพระองค์จะแจ้งจากใน คุณ ในไหนของคุณครับ ขอบคุณที่แย่งกันถามคำตอบอยู่ในนี้กาลาเทียบทที่4ข้อที่6และเพราะท่านเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วพระองค์จึงทรงใช้พระวิญญาณของ แห่งพระบุตรของพระองค์เข้ามาในใจของเราใจตรงนี้ในภาษากรีกหมายถึงหัวใจนะครับแต่หัวใจในที่นี้ไม่ได้หมายถึงอวัยวะที่สูบฉีดโลหิต เมื่อพระคัมภีร์ใช้คำว่าหัวใจพระคัมภีร์จะหมายถึงวิญญาณวิญญาณคือส่วนที่ถูกสร้างใหม่แล้ววิญญาณคือตัวจริงของคุณนั่นเอง พระวิญญาณของพระเจ้าได้เข้ามาอยู่ในวิญญาณของคุณนี่คือสาเหตุที่ใน1โครินธ์บทที่6ข้อ17พระคัมภีร์ได้บอกว่าแต่ส่วนคนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นจิตใจเดียวกันกับพระองค์คำว่าจิตใจในข้อนี้คือรากศัพท์คือคำว่าวิญญาณ แต่ส่วนคนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในห้องนี้มีใครผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าบ้าง อันนี้ในห้องนี้มีใครบังเกิดใหม่แล้วบ้าง มีใครเชื่อพระเยซูบ้าง คุณผูกพันกับพระเจ้านะพระคัมภีร์บอกว่าก็เป็นวิญญาณเดียวกันกับพระองค์งั้นคำตอบคุณได้แล้วนะพระวิญญาณอยู่ที่ไหนพระวิญญาณอยู่ในคุณพระองค์อยู่ในหัวใจคุณพระองค์อยู่ใน วิญญาณของคุณพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคุณเมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรมาที่คุณในเวลานี้พระองค์ไม่ได้เห็นวิญญาณของคุณที่ถูกสร้างขึ้นใหม่แล้วพระองค์เห็นพระวิญญาณของพระองค์อยู่ที่นั่น เอเมน นี่คือสาเหตุเมื่อเราไปที่ไหนก็ตามเราไม่มีอะไรต้องกลัวเพราะพระองค์ อยู่กับเราแล้วถ้าเราเชื่อฤทธิเดชของพระองค์จะทำงานผ่านชีวิตของเรานะครับ ต่อมาในยอห์นบทที่17ผมจะให้คุณไปอ่านที่บ้านละกันข้อ20ถึงข้อ23เป็นคำอธิษฐานที่พระเยซูได้อธิษฐานเพื่อผู้เชื่อทุกคนนะครับแต่ผมอยากจะให้คุณได้ฟังในข้อ21นิดหนึ่งพระเยซูได้ตรัสเอาไว้ดังนี้ว่า เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังที่พระองค์คือพระบิดาทรงสถิตในข้าพระองค์และข้าพระองค์ในพระองค์เพื่อให้เขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์พระเยซูได้อธิษฐานเอาไว้ในยอห์นบทที่17ให้พวกเราทุกคนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระบิดาแล้วคำอธิษฐานนี้ได้สำเร็จลงแล้วเมื่อคุณได้รับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ เพราะวิญญาณของคุณได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระบิดาแล้ว พระเจ้าอยู่ไกลไหม พระองค์ไม่ได้อยู่ข้างๆคุณด้วยซ้ำไป พระองค์อยู่ข้างในคุณ ข้อที่23นะครับข้าพระองค์อยู่ในเขาและพระองค์อยู่ในข้าพระองค์พี่น้องครับพระเยซูอยู่ในเราและพระบิดาอยู่ในพระเยซูดังนั้นคิดง่ายๆคุณเรียนคณิตศาสตร์มาแล้วนะ พระเยซูอยู่ในคุณ พระบิดาอยู่ในพระเยซูดังนั้นใครอยู่ในคุณ พระบิดาและพระบุตร พระเยซูตรัสเอาไว้นะครับเราเคาะประตูอยู่ใครที่เปิดเราจะเข้าไปแล้วร่วมสำรับนั่นหมายถึงสามัคคีธรรมกับเขาคุณมีพระเยซูอยู่ข้างในหัวใจ พระเยซูบอกว่าใครที่รักเราพระบิดาและเราจะมาหาเขาแล้วจะอยู่กับเขาคุณมีพระวิญญาณของ พระเจ้าอยู่ข้างในเท่ากับคุณมีทั้งพระบิดาและพระบุตรพระคัมภีร์เรียกพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าพระวิญญาณของพระเจ้าและพระวิญญาณของพระคริสต์ พระวิญญาณมีองค์เดียวนะครับไม่ได้มีแฝด ดังนั้นเมื่อคุณมีพระวิญญาณเท่ากับคุณมีทั้งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ข้างใน ถ้าคุณเพียงรู้แค่นี้คุณจะไม่กลัวอะไรอีก ถ้าคุณรู้เพียงแค่นี้คุณจะไม่กลัวความยากจนความขัดสนคุณจะไม่กลัวปัญหาใดๆที่จะเข้ามาเพราะคุณรู้ว่าเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ที่นี่สิ่งดีๆจะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณ จำได้ไหมครับในพันธสัญญาเดิมในสมัยของดาวิด พอเขาได้ทราบว่าหีบแห่งพันธสัญญาอยู่ที่ไหน สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้นะครับ บ้านหลังนั้นจะเต็มไปด้วยความมั่งคั่งเข้ามา เขาต้องไปขออัญเชิญเนี่ยกลับมาที่เยรูซาเล็ม ตอนนี้เนี่ยการทรงสถิตของพระเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในวิหารแล้วนะ อยู่ในวิหารในหัวใจคุณนั่นแหละ ควรหรือไม่ ที่สิ่งดีๆจะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตคุณควรหรือไม่ที่ชีวิตคุณจะมั่งคั่งประสบความสำเร็จ มากกว่าพันธสัญญาเดิมไหม ฮีบรูบทที่8ข้อที่6ว่ายังไง ฮะพันธสัญญาที่พระคริสต์เป็นผู้กลางนั้นก็ประเสริฐกว่าพันธสัญญาเดิมข้อสัญญานั้นก็ประเสริฐกว่าพันธสัญญาเดิมการที่สิ่งหนึ่งจะประเสริฐกว่าอีกสิ่งหนึ่งได้ย่อมต้องมีสิ่งดีๆที่อันหนึ่งมีอยู่แล้วแถม กับอีกหลายสิ่งที่สิ่งเดิมไม่มี ทุกอย่างที่ดีในพันธสัญญาเดิมรวมอยู่ในพันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาใหม่มีบางอย่างที่พันธสัญญาเดิมไม่มีนี่แหละคือพันธสัญญาที่ประเสริฐกว่า เอเมน ถึงเวลาอย่างที่เราจะ เชื่อ พระเจ้าจะทรงแจ้งและพระองค์จะทรงแจ้งกับเราโดยพระวิญญาณของพระองค์แถมพระวิญญาณพระองค์ก็เป็นมิตรของเราอีกถ้าเราดำเนินด้วยความยำเกรงเท่านั้นเองความลับ จะถูกแจ้งพันธสัญญาจะถูกแจ้งเมื่อคุณจนมุมอะไรก็ตามพระวิญญาณจะแจ้งพันธสัญญากับคุณว่าจงวางใจจงเปิดดูข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เมื่อคุณเปิดเจอแล้วคุณยืนหยัดบนข้อนั้นคุณจะสามารถฟันฝ่ามรสุมนั้นไปได้ พอต่อมาคุณเจอมรสุมลูกใหม่อีกด้วยความเป็นมิตรด้วยความที่พระเจ้าสนิทกับเราพระองค์จะแจ้งเราโดยพระวิญญาณของพระองค์ให้เปิดมาหน้านี้แล้วจดจ่ออยู่กับข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ แล้วเมื่อคุณยำเกรงพระองค์พอที่จะเปิดแล้วก็ยืนหยัดบนพระวจนะนั้น คุณจะผ่านสถานการณ์นั้นไปได้อย่างผู้มีชัยเหลือล้น มิตรภาพของพระเจ้ามีให้กับ ทุกคนที่ยำเกรงพระองค์และพระองค์จะทรงแจ้ง พันธสัญญาของพระองค์แก่ เขาเหล่านั้น วันนี้คุณยำเกรงพระเจ้าไหมครับ การยำเกรงพระเจ้าเป็นเหตุให้คุณได้รับสิ่งต่างๆมากมายผมอยากจะพูดถึงบางสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงแจ้งกับคุณ คุณทราบแล้วใช่ไหมพระเจ้าจะแจ้งพันธสัญญาและในพันธสัญญาใหม่นั้นดีกว่าพันธสัญญาเดิมเราไปดูบางข้อกันนะครับใน เอเฟซัสบทที่1ข้อที่3ได้กล่าวว่าสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเราผู้ทรงโปรดประทานพระพรฝ่ายวิญญาณแก่เรานานาประการในสวรรคสถานโดยพระคริสต์ เห็นคำว่าบรรดาไหมครับ เห็นคำว่านานาประการไหมครับ คำว่านานาประการหมายถึงทั้งหมด พระเจ้าของเรา ในสายตาของเปาโลได้ประทานพระพรทั้งหมดที่มีในสวรรค์ให้กับคุณแล้ว ทุกวันนี้นะครับหลายคนเดี๋ยวฉันจะไปขอพรพระเจ้าที่คริสตจักร ราวกับว่าพระเจ้าอยู่ในคริสตจักร พระเจ้าอยู่ในวิหารอยู่ในหัวใจคุณนั่นแหละคุณสามารถรับพระพรจากพระเจ้าได้ที่บ้านของคุณที่ไหนก็ตาม ปัญหาไม่ได้อยู่ที่พระเจ้าจะให้หรือไม่ให้ เพราะพระเจ้าได้ให้มาหมดแล้วปัญหาอยู่ที่ว่าเราเชื่อว่าเราได้รับไหมพระเยซูตรัสว่าเมื่อท่านอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใดจงเชื่อว่าได้รับแล้วท่านจะได้รับนั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณได้รับ คุณก็จะไม่ได้รับ คุณต้องเชื่อว่าคุณได้รับในวันนี้ พระพรนานาประการทุกด้านพระพรทางสุขภาพพระพรทางการเงินพระพรทางสติปัญญาพระพรในด้านต่างๆหมดแล้วพระองค์เทให้ ในพระคริสต์เรามั่งมีแล้ว ในพระคริสต์เราหายโรคแล้วในพระคริสต์เราเป็นผู้ที่มีชัยเหลือล้นแล้วเอเมน แต่จะเป็นประสบการณ์จริงหรือไม่อยู่ที่คุณยำเกรงพอที่จะเชื่อตามนั้น